ราคาข้าวและมันสำปะหลังปรับเพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร วันนี้ช่องJURAPORN LET'S GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดต ราคาข้าวและมันสำปะหลังไทยในปี 2566 จากศูนย์วิจัยกสิกรไทย ได้คาดการณ์ว่า ราคาสินค้าเกษตรหลักของไทยในปี 2566 ยังคงได้รับแรงหนุนจากจีนเปิดประเทศ ดันความต้องการและช่วยพยุงราคาได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งยังคงชดเชยแรงฉุดด้านราคาจากความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกชะลอตัว โดยสินค้าเกษตรในกลุ่มที่น่าจะมีราคาปรับขึ้นจากปีก่อนคือ ข้าวและมันสำปะหลัง โดยมีอุปสงค์ผลักจากจีนเปิดประเทศ และ Food Security ดันราคาข้าวในปี 2566 อยู่ที่ 11,100 บาทต่อตัน หรือเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 7.5 และราคามันสำปะหลังอยู่ที่ 3 บาทต่อกิโลกรัม หรือเพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ 17.6 ส่วนกลุ่มที่อาจมีราคาปรับตัวลดลงจากปีก่อน โดยถูกฉุดจากอุปทาน เนื่องจากผลผลิตที่เพิ่มขึ้น และอยู่ในระดับสูง ท่ามกลางสภาพอากาศที่เอื้ออำนวย แต่ก็ยังเป็นระดับราคาที่ค่อนข้างสูง นั่นก็คือ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน อ้อย โดยคาดว่าในปี 2566 ราคายางพาราจะอยู่ที่ราคา 45 บาทต่อกิโลกรัม หรือลดลงร้อยละ 13 ส่วนราคาปาล์มน้ำมันอยู่ที่ 5.40 บาทต่อกิโลกรัม หรือลดลงร้อยละ 31.1 ส่วนราคาอ้อยนั้นอยู่ที่ 1,000 บาทต่อตัน หรือลดลงร้อยละ 3.3 ทั้งนี้ทั้งนั้น ราคาสินค้าเกษตรส่วนใหญ่ที่อยู่ในระดับสูง และความไม่แน่นอนด้านอุปทาน เช่น ปริมาณสต็อกธัญพืชโลกที่ยังคงอยู่ในระดับต่ำ สภาพภูมิอากาศแปรปรวน ประเด็นด้านภูมิรัฐศาสตร์ มาตรการจำกัดการส่งออก โรคระบาดในพืช ต้นทุนการผลิตที่ผันผวนสูง ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกข้าวและมันสำปะหลังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องJURAPORN LET'S GO ด้วยนะคะ